ผมพูดไปแล้วว่าที่ผม มีหลักคิดว่า คนเราต้องมีฝัน ต้องมีการวางแผน ต้องมีความเชื่อ ต้องมีความคาดหวัง และก็ต้องสร้างศรัทธา แต่หัวใจเลยเนี่ยต้องเข้าใจสภาพแวดล้อม เพื่อเรารู้เท่าทันกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นและเปลี่ยนไป ผมจึงพูดว่า โลกเนี้ยเขาเวลาเขามองกันเขาไม่ได้มองกันที่ภาพภายนอกเขามองที่คุณค่า มองที่ intrinsic value ก็คือเนื้อแท้คุณค่าที่เป็นเนื้อแท้ๆของมันไม่ดูที่เปลือกผิว ถ้ามองเปลือกผิวก็ดูสวย ถ้าเอาหนังออกก็จะเห็นเนื้อ นะอาจจะติดไขมันก่อน งั้นถ้าเรามองลึกเข้าไปเนี่ยก็จะเห็นคุณค่าที่แท้จริง คุณค่าที่แท้จริงถ้าเรามองเข้าไปลึกข้างในเนี่ยตับไตไส้พุง วัดกันตรงไหน ไม่วัดกันที่ผิวภายนอกเช่นเดียวกันครับนั่นคือดูร่างกายมนุษย์แต่ถ้าดูธุรกิจดูอะไร เขาก็ต้องดูด้วยว่าเนื้อแท้ของธุรกิจนี้เป็นหนึ่งดูความตั้งใจ นโยบายไปข้างหน้าเนี่ยมันใช่หรือเปล่า ผู้บริหารเป็นยังไงคือภาพใหญ่ก่อน มองนโยบายบริษัท สิ่งที่บริษัทดำเนินมายุคนี้ครับ เขาขายกันที่คุณค่า ไอ้ขายตรงที่มาบอกว่าโอ้ยเราขายทำแล้วรวยทำรวยมันจะหมดยุคไป มันจะไม่ใช่วิธีการงั้นอย่าไปโม้อย่าไปโอ้อวดต้องขายคุณค่าพูดความจริงว่าขายแล้วรวยเท่าไหร่รวยกี่คน งั้นมีคนมาถามว่าเนี่ยไปชวนคนแล้วเขาไม่ทำทำไมถึงไม่ทำเรื่องเดียวเลยครับเพราะว่าคุณไม่ได้ใช้หลักที่ถูกต้อง หลักถูกต้องคุณต้องเสนอคุณค่าที่แท้จริงคุณมีอะไรที่ดีกว่า ดีกว่าโดยใช้หลักเปรียบเทียบถ้าเขามีคุณก็ต้องยกให้เห็นว่าเราดีกว่ายังไง ดีที่นี้มีอยู่สองอย่างหนึ่งดี เรื่องคุณภาพ ดีเรื่องราคา ดีเรื่องความมั่นคงมามั่นคงนี่ก็จะเป็นอันหนึ่งที่ต้องพิจารณาว่า เฮ้ยทุกอย่างในโลกนี้มันมี life cycle นะมันมีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปถ้าธุรกิจนี้เข้ามาอาจจะเฮ้ยดูดีนะเฮ้ยแต่มันนานเท่าไหร่ละเพื่อน อาจจะ2ปีก็ได้3ปีก็ได้แล้วคุณจะมาทำมา3ปีคุณต้องเริ่มต้นใหม่อีกอะ ใครทำ network ก็ต้องอยากอยู่ยาวๆเพราะการมี network อยู่ยาวๆมันคือประโยชน์มหาศาล เพราะธุรกิจนี้จะสำเร็จและได้เงินเยอะต้องอยู่นานๆครับ ถ้าคุณอยู่นานๆเมื่อไหร่ยิ่งนานยิ่งดียิ่งมีองค์กรจะโตมั่งไม่โตมั่งโตข้างเดียวมันก็ยังได้เงินแต่โตไปเลยวันหนึ่งมันโตสองข้างขึ้นมาคุณ auto มาถึงตอนนั้นน่ะสบาย วันนี้ที่ท่านมาเรียนเนี่ยมาศึกษามานั่งฟังกันเนี่ย ผมต้องการให้ท่านได้หลักในช่วงต้นที่ว่าอธิบายก็คือ ตัวเราเป็นหลัก ความสำเร็จอยู่กับตัวเรา อย่าไปสนใจเรื่องอื่นแล้วก็อย่าไปตามกระแส หลักที่สองก็คือ ดูเรื่องของบริษัทเครื่องมือ สินค้า รูปแบบการตลาด วันนี้จอยคอยถ้าพูดถึงต้องโชว์ภาษาอังกฤษก่อนนะครับเพราะเราจะ ANC แล้วเพราะในนี้ก็มีหลายท่านเป็นประชากร ANC จะเห็นก่อนว่าเป็นยังไงนะครับ เพราะในแง่ธุรกิจเนี่ยต้องมี valuation อธิบายคำนี้ก่อน valuation คืออะไร คุณค่าเชิงสร้างสรรค์ที่สามารถพิสูจน์ได้ว่ามันดีกว่ายังไงเช่นจ่าย100มันได้อะไรกลับมามหาศาล มันไม่ใช่การลงทุนแต่มันคุ้มมากกว่าการลงทุน ฟังให้ดีนะ มันไม่ใช่การลงทุน แต่ผลที่ได้รับมามันมากกว่าการลงทุน คุ้มมหาศาลเรียกคุณค่าเชิงสร้างสรรค์มันต่อยอดได้ เรื่องที่สองคือสิ่งที่เรามีที่เป็นคุณค่าอะไรอีกความสะดวกครับพี่วันนี้มัน การทำธุรกิจเนี่ยมันต้องอาศัยความสะดวกง่ายๆเลย JC E-commerce ร้านสะดวกซื้อในมือคุณสะดวกไหม แค่ฟังชื่อก็รู้ว่าสะดวกนอกจากความสะดวก perception การรับรู้การยอมรับแน่นอนครับว่าวันนี้แบรนด์ของเราผ่านมา13 ปีเนี่ย ปีหน้าก็13 ปีแล้ว12 ปีครึ่งกว่าแล้วถามว่าวันนี้แบรนด์เราดีไหม เป็นที่ยอมรับไหม ไม่แน่จริงเนี่ยไม่กล้าโชว์แบรนด์ไปไหนมาไหนก็ใส่เข็มขัดเส้นเนี่ย มันสามารถทำให้ท่านเนี่ยเป็นเครื่องมือได้แล้วก็จงภูมิใจกับแบรนด์ เพราะฉะนั้นการรับรู้และการรับรู้ไม่ใช่แค่นี้นะผมอธิบายว่านี่คือสามองค์ประกอบที่ใช้ในการไปคุยกับคนอื่นว่าเรามีคุณค่าอะไร ในสามองค์ประกอบมีอะไรบ้าง เรื่อง incentive เรื่องรายได้ process benefit ก็คือประโยชน์กระบวนการในการได้ประโยชน์อย่างเช่น JCE JCM Commerce เนี่ยหรือ e-wallet ต่างๆเนี่ย เป็นกระบวนการเรื่องของประโยชน์ไหม นี่ต้องเข้าใจเรื่องนี้เครื่องมือคือคนอื่นไม่มีอะไรแต่เรามีไงพี่เรามีอันนี้นะครับมันเป็นเครื่องมือที่เหนือกว่า เพราะทุกธุรกิจมันมีอายุแต่พี่ฟังของผมก่อนอายุของผมเนี่ยมันจะอยู่ยาวไหมแต่ของพี่มันจะอยู่ยาวไหมเวลาเรามองเนี่ยเราต้องเปรียบเทียบหลักเปรียบเทียบคือเปรียบเทียบมิติไหนมันมีกี่มิติ และมันมีคุณค่าอะไรที่วัดกันได้ว่าดีกว่าไม่ดีกว่า ถ้าเราเข้าใจหลักนี้เนี่ยมันจะคุยได้ขาดคุณจำหลักนี้อย่างเดียวเวลาไปอธิบาย ยังไงคุณก็ recruit ได้อ้าวเรื่องของ incentive เรื่อง benefit นะเรื่องของ product and service ความหลากหลายเรามี บริการแน่นอนครับอาจจะไม่ 100% แต่เราเชื่อว่าในที่สุดมันจะดีที่สุดมันจะพัฒนาทุกวันนะครับ เรื่องของ business model ทุกท่านครับ วันนี้แปลงรายจ่ายกลับมาเป็นรายรับและในอนาคตถ้าออกเป็น JCE Smart Card ที่ผมขออนุญาตอยู่ ลองนึกดูนะ การ์ดใบนี้ก็คือ Account e-wallet ของท่าน ที่อยู่ในรูปของการ์ดจากเดิมทีเนี่ยมันก็คือ username กับ password แต่ตอนนี้การ์ดนี้ก็จะฝังชิปชิปนี้ก็จะมี Account มี username ของท่านอยู่ในชิปเลยเป็นการ์ด และถ้าผมพัฒนาการ์ดเนี่ย เมื่อวานนี้ได้คุยนี่จะต่อยอดนะเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะไปดูเขาบอกว่าโรงงานเขามาเสนอ ซึ่งเขาทำโรงงานนี้เขาทำให้กับ True ทำให้กับ AIS ไอ้ตู้รับจ่ายน้ำจ่ายไฟจ่ายโทรศัพท์ผมกำลังคิดว่าจะเอาตู้นี้ไปอยู่ตามสาขาและถ้าเอาบัตรเสียบรับจ่ายเงินหรือท่านเอาไปตั้งที่บ้านแล้วรับจ่ายเงินเลยออนไลน์เลยทั้งค่าไฟฟ้าค่าน้ำมือถือทุกอย่างเลยอะไรที่จ่ายได้จ่ายจากตู้นี้เลยท่านว่ามันดีไหม แหมเสียงดังฟังชัด ก็ต้องรู้จักหลักด้วยว่าเอาหลักความสะดวกเป็นยังไง perception วันนี้เรา recruit คนไปเป็นไหม เดินไปนี่สง่าผ่าเผยไหมผมเผ้าดีไหม บอกธุรกิจเงินล้านแต่ดูแล้วยังกระยาจกอย่างนี้คงไม่มีใครคุยกับเรานะ <laughs> มันต้องยืดอกแต่งตัวดีผมเผ้าดีหน้าตาดูดีหน่อยบอกยงเหิงดีแต่ทำไมดูมันจะมันจะตายวันไหนวะเนี่ยอย่างนี้ไม่เอานะ สามเรื่องที่พูดไปเมื่อกี้เนี่ยการเปิดใช้ในการเปิดใจ เปิดใจก็คือ valuation เรื่องของความสะดวก perception เป็นยังไงปัจจัยที่คนมาร่วมธุรกิจเพราะอะไร เช่น ชอบใช้สินค้า ชอบมีส่วนร่วมในสังคมต้องการมีรายได้ นะต้องการมีชื่อเสียง ต้องการได้ประโยชน์จากการท่องเที่ยว ต้องการ ความยอมรับอันนี้มันมีปัจจัยทั้งนั้นว่าเราอยากให้เขาได้อะไรเราต้องรู้ว่าเขาอยากได้อะไรบางคนต้องการความยอมรับให้เราก็อวยไปสิ เพื่อนบางคนเนี่ยบอกโอ๊ยไม่ต้องการอะไรเลยขอให้เพื่อนอวยฉันหน่อยฉันชอบ เงินไม่ได้ไม่เป็นไรขอให้ขึ้นบรรยายก็ยังดี บางคนมีไหม มีถ้าบอกบรรยายโอ้มาก่อนเลยถ้าบอกไปชวนคนไม่ใช่ไม่งานถนัดไม่เอาไม่เอาแต่ถ้าบอกว่าโอ้วันนี้นะเชิญไปบรรยายหน่อยโอ้ที่ไหนได้ชอบเพื่อนอยากมาก่อนเลยเพราะอะไร อยากให้คนยอมรับฉันเก่ง ใช่ไหม แล้วถ้าใครเรียกอาจารย์เนี่ยโอ้โห แต่ส่วนใหญ่อาจารย์เป็นไงครับ อะไรนะ อาจารย์ก็สอนหนังสือไป ส่วนนักธุรกิจก็รวยไป <laughs> ก็จะเป็นอย่างนี้ถูกไหมครับ งั้นก็ต้องดูด้วยบางทีแล้วต้องรู้จักสอนด้วยแล้วก็รู้จักทำด้วยมันไม่ใช่ว่าสอนเขาอย่างเดียวสอนให้ดีต้องลงไปทำด้วยนะครับ กลุ่มคนเหล่านี้พอสำเร็จแล้วระดับหนึ่งเริ่มเฉื่อยชาคิดแต่เรื่องตัวเองไม่ลงไปช่วยคนอื่น คนเหล่านี้บางทีก็สติแตกเรียกว่าธาตุไฟแทรกบ้าง บางทีก็ ฉลาดนะรู้ทุกเรื่องนะแต่เรื่องง่ายๆดันโง่ เป็นไง มันโดนเหรอคำนี้ คือเรื่องอื่นนี่รู้หมดนะแต่เรื่องนี้คิดไม่เป็นเลย โอ้ยทำไมมันไม่ฉลาดเลยวะคือมันต้องคิดให้ไกลคิดให้ยาวจริงไหมครับมันต้องมีสติบางคนเนี่ยโอ้ยรู้ทุกเรื่องแต่เรื่องถูกเขาหลอกง่ายๆนะเป็น มันง่ายเกินไปอ่ะบางทีมันก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะ ไอ้เรื่องง่ายๆเนี่ยต้องบางทีก็ตายน้ำตื้นก็มีนะบางคนนะงั้นกลุ่มคนเหล่านี้ก็รู้ทุกเรื่อง มนุษย์เราเนี่ยมันมีช่องว่างเสมอเหมือนนักมวยอ่ะ มันก็มีสองมือใช่ไหม ชกเขาเดินโอ้ยกันหมดเลยกันหน้ามันชกท้องอ้าวมันเปิดช่องไง งั้นเราต้องระวังทุกจุดไม่ใช่ว่าเปิดช่องเขาตีหรือเปิดช่องเขาชกเราได้ คือเรามีจุดบกพร่องหรือมีจุดอ่อนเสมอเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูด้วยเราต้องระวังจุดอ่อนเราเราอาจจะเผลอวันไหนก็ได้เพราะฉะนั้นต้องระวัง เหมือนที่สุภาษิตเขาบอกว่าพูดเยอะก็ผิดเยอะไม่พูดซะเลยบางทีดีกว่า นะแต่เราเป็นนักขายไม่พูดเลยก็อดนะ เห็นไหมมันก็ต้องดูว่าจะพูดแบบไหนเพราะฉะนั้นผมจึงสอนทุกคนบอก พูดอะไรก็ได้ไม่ต้องพูดเยอะแต่พูดแล้วให้มันโดน พูดอะไรก็ได้ไม่ต้องพูดเยอะ แต่พูดแล้วขอให้ได้เงิน ถ้าพูดแล้วไม่ได้เงินอย่าพูดพูดแล้วเสียหายอย่าพูดพูดแล้วคนโกรธอย่าพูดแล้วบางทีพูดไม่ตั้งใจโกรธยังโกรธก็มี มันก็คิดไปเรื่อยไงเพราะคนมันวิธีคิดมันเยอะไง นั้นต้องระวังปัจจัยที่ทำให้ความสำเร็จเกิดขึ้นในทุกธุรกิจเขาเรียกว่าส่วนผสมทางการตลาดการตลาดต้องมี 7P 7P จอยคอยทำอะไรมั่ง Product Product คือสินค้า Product ของเราเนี่ยมีคุณค่าตอบโจทย์ต่อ consumer ไหมผู้บริโภคไหมผู้บริโภคต้องการอะไรสินค้าเราเป็นยังไง สินค้าเรามีกี่หลายกลุ่มหลากหลายตอบโจทย์ pricing ราคาเราถูกไหมก็คือ cost to customer ต้นทุนสู่ลูกค้าเขาพอใจมันก็ต้องอธิบายว่าโอ้ยมีแผนการตลาดนะมีส่วนลดนะมันได้นั่นได้นี่นะต้นทุนต่ำนะ ส่วนผสมทางการตลาดตัวที่2ที่ทำให้ต้นทุนต่ำอย่างที่บอกครับจ่ายเงินร้อยได้ร้อย มีไหมไม่มีมันต้องมีคุณค่าของสินค้ามีคุณค่าของ ตัวระบบเราก็เพิ่มเข้าไปมูลค่าเพิ่มขึ้นเนี่ย มีอะไรบ้างไม่ใช่แค่พี่ได้สินค้านะพี่ได้ธุรกิจพี่ได้ห้างพี่ได้โปรโมชั่นพี่ได้แผนพี่ได้เพื่อนพี่ได้องค์กรมันเป็นทรัพย์สินของพี่ต่อไปอนาคตโอ้พูดเข้าไปนี่มันสารพัดมูลคุณค่าแค่นี้เนี่ยพี่100คุ้มไหม มากกว่าจ่ายร้อยคุณค่าที่มากกว่า pricing เรามีของราคาเป็นยังไงก็ต้องอธิบายเพจช่องทางเราสะดวกไหมวันนี้ในแง่ของการตลาดของเราสะดวกไหม mPOS e-wallet บัตรเครดิต ซื้อที่สาขา ต่อไปมี JCTV โอ้ทุกอย่างมันสะดวกไหม มันหลายช่องทางอันนี้มันเพิ่มความสะดวกนะครับแล้วก็เรื่องโปรโมชั่นเราเยอะไหม ง่ายไหมวันนี้ โปรโมชั่นเนี่ยเป็นตัวช่วยนี่ถ้าวันนี้ถามจริงอะไอโปรแกรมซ้ายสามขวาสามนี่ถือว่าเป็นตัวส่วนหนึ่งของโปรโมชั่นไหม เราจะมี process ยังไงเพื่อให้มันมีกระบวนการตั้งแต่ต้นน้ำปลายน้ำกลางน้ำเนี่ยให้มันลื่นไหลแล้วสะดวก ก็ใจเย็นนิดหนึ่งเพราะเราพัฒนาอยู่ผมเองกำลังพัฒนาว่าจะทำยังไงให้มันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น ลองง่ายๆเลยวันนี้จอยคอยเนี่ย คุณว่าวันนี้เครื่องมือครบไหมเยอะไหม ลองนึกดูนี่สมัยก่อนบริษัทเปิดใหม่ๆไม่มีเลยสินค้าตัวเดียวสาขาก็ไม่มีคู่มือก็ไม่ได้สวยอย่างนี้ทุกอย่างก็ไม่มีระบบไม่มีเลยยังสำเร็จกันเลยจริงไหม แล้ววันนี้เครื่องมือง่ายไหม มันเยอะใช้ให้เป็นแล้วกันเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะพัฒนาดีขึ้นดีขึ้น บอกลูกทีมเราอย่าท้อแล้วก็คำว่า คน people เนี่ย มีความสามารถไหม มีวัฒนธรรมองค์กรที่ไปด้วยกันไหมไม่ใช่ว่าโอ้ยคนเก่งแต่วัฒนธรรมองค์กรคนละอย่างไม่ได้ต้องสร้างทีมงานให้มีวัฒนธรรมองค์กรเหมือนกันคิดเหมือนกันรักเหมือนกันชอบเหมือนกันไปทิศทางเดียวกันเพราะฉะนั้นคนจะสำเร็จได้ เราต้องให้มาหล่อหลอมเป็นเรื่องเดียวกันก่อนทั้งวิธีคิดความสามารถองค์ความรู้3เรื่องจำไว้นะครับ ASK Attitude เป็นยังไง S Skill ทักษะมีไหมพูดเป็นไหม ทักษะในการใช้ mPOS e-wallet เป็นไหม โปรแกรมเก่งไหมนำเสนอเป็นไหมใช้เครื่องมือเป็นไหม knowledge วันนี้วันมาฝึกกันเนี่ยมาเรียนรู้ความรู้เนี่ยรู้ไปหมดไหมไม่เข้าใจไปทบทวน นี่ก็คือเรื่องของคน
วันนี้หมดเวลาของเราแล้วครับ JC Special ครั้งต่อไปเรายังคงอยู่ที่พัทยากับการอบรมสัมมนาผู้ที่ผ่านโปรโมชั่นซ้าย 3 ขวา 3 เนื้อหาในครั้งหน้าจะเป็นยังไงต้องรอติดตามชมกันครับ ก่อนจากกันไปวันนี้ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี ยาน้ำสมุนไพรหยงเหิง น้ำดื่มจอยมาด น้ำแร่ JC Mineral ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมครีโอ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร JC Collagen Strip และบริษัท Joy and Coin Corporation สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ